คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนโหแป๊บๆเองก็จะเปลี่ยนวันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันเกมนี้นะครับเป็นเกมมาใหม่ค่าย PG นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นเกมสงกรานต์สาดน้ำสงกรานต์เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ก็สาดน้ำสงกรานต์นี่มีประเด็นที่สมุทรปราการนะครับโอ้โหกำลังมาแรงเลยนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเกมมาใหม่นี้นะครับค่าย PG เนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวจะบอก ตารางการจ่ายเงินรางวัลนะครับเป็นตัว Y สัญลักษณ์แบบนี้ตัว scatter สัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ผู้ชายถือปืนนะครับแล้วก็มีน้ำสาดมาจะเป็นตัวแพงสุดแล้วก็รองลงมาเป็นผู้หญิงขอ2ทีนะครับผมแอปแวลครับ ฉีดน้ำ2ทีนะครับผม <laughs> อย่าคิดไปไกลนะครับ2ทีโอเคก็อันนี้จะลองลงมาอีกนะครับผมเป็นมาโคนี่หรือเปล่าเนี่ยไม่คล้ายๆมาโพนี่หรือโคนี่อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็เป็น กระบวยหรือขันตักน้ำนะครับผมแล้วก็แว่นบอล AK อะไรเนี่ยลองลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัว AKQJ19 นี้จะเป็นหน้ารายการจ่ายเท่ากันนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับมีเพลาตัวคูณนะครับก็จะเป็น ถ้ามาหน้าลายมาในช่อง2 3 4เนี่ยก็จะทำงานนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นตัวคูณขึ้นไปให้นะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ feature scatter โอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ720วิธีการจ่ายโอเค bet อะไรดีทุกคน bet 10ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะเพลงจะปังไหมเอ่ย เกมใหม่ๆนี่ขอปังๆได้ไหม แต่พูดถึงไม่น่าเกิดขึ้นนะครับที่สมุทรปราการนะครับงานสงกรานต์ประเพณีไทยเราเนาะ น่าจะ มึนเมาอะไรสักอย่างแน่ๆเลยทุกคน แอดคิดว่า โอ้โหไม่ไหล43ครับ นี่บอกเลยถ้ามาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเกมนี้แตกหนักได้นะทุกคนโดยที่ไม่ต้องเข้า scatter นะครับขอแค่มี combo มานิดเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดิมเช่นกัน เช่นเดิม <laughs> เอาเอ็นตัวคูณ3กระป๋องไปไม่เป็นไรไม่มี combo ก็จบอ่ะ เฮ้ยขอเป็น K มาได้ไหมอ่ะ ปะโถไม่มา ไหมยังไงมีไหมไม่มีต่อด้วย วายตกผิดช่องไปหน่อยนะครับ เอาแล้ว scatter ปึ๊บกดไปเลยแล้วกันไม่มาวะทุกคนได้ลุ้นนิดหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่ลุ้นก็ไม่ค่อยตกอยู่แล้วเห็นว่ามีแต่หน้าลายตกออกลงมา น่ะเห็นไหม เอมาไว้ก่อนนะช่อง3อะ ถ้า scatter ไม่ตกลงมา โอ้เป็น J เฉย เกมนี้น่าจะใช้เวลาเล่นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่า แต่ละหน้าลายเนี่ยถ้าเวลาเข้าแล้วมันก็ต้องโยนน้ำขึ้นไปข้างบนเป็นตัวคูณให้อีกนะ สาดน้ำขึ้นไป โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยจะหมดไป300แล้วแป๊บๆล่วงนะครับเนี่ย10มาไหมเคมาไหมไม่มีเลยเปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกัน โอเคสวย มันไม่ค่อยมี combo เลยอ่ะทุกคน โอ้ แย่เลย แต่แอดเห็นน้องปันปันทูบนะครับเล่นไปนะครับทุกคนแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอ่ะ เห็นกดไปเลยละกันไม่เข้าอยู่ดี เห็นเหมือนเขาเล่นไปแล้วนะแอดมาเล่นทีหลังอีกแล้วเนี่ย ไวกว่าแอดอีกนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวแอดจะจัดตามคำขอด้วยนะครับเป็นเกมสาวบาหลีนะครับผม ก็ขอมาได้วันนี้เป็นวันที่2แล้วแหละเนาะขออภัยด้วยที่ล่าช้านะครับเดี๋ยวแอดเล่นให้แอดไม่ลืมนะแอดจำได้แล้วนะ โอ้โหดอกนี้ตัวแพง120 โอ้โหคิดว่า scatter กระตุกอีกทีเฮ้ยเข้าจริงว่ะรอบนี้ <laughs> มาเฉยเลยทุกคน โคตรฟุกเลยทุกคน ลองกดกระตุกดูนะครับอันนี้ลองเปลี่ยนแบบเพราะว่ามันไม่เข้าสักทีไง อ๋อ scatter ก็จะเป็นอย่างนี้แต่เป็นถังน้ำทำไมมันเป็นสีฟ้า คืออะไร อ๋อคูณล็อกโอ้โหแต่หน้าลายไม่มาเนี่ยเดี๋ยวประเด็น หน้าลายโคตรหยาบอ่ะทุกคน เอื้อ โอ้โห อนาถมากเลยอะ เคไหมเคไหมเคไหมเคไม่มาช่องแรกให้หน่อย ตัวแพงก็ไม่มาด้วย โอ้ได้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย อ๋อมันคืออย่างนี้นี่เองนะ เจมาช่อง3ทีเถอะ ไม่มาให้ คือหน้าลายเนี่ยก็ ไม่ได้สุดอะไรเลยนะครับตอนนี้นะโอ้โหเกือบ ดูดิ จัดไปเงินรางวัลรวมที่186ครับ กระตุกไปอีกทีได้ไหมเอ้ยเกือบเข้าอีกแล้วอ๋อสงสัยมันต้องกดกระตุกเหรอเนี่ย เอ้ย เอาคิดว่าเข้า ลุ้นนะครับทุกคน จะมาติดๆหรือเปล่าเอ้ย ไม่มา เอาได้ลุ้นอีกแล้ว ไม่ได้นะ กระตุกไป <laughs> เทคนิคแบบยังไงเนี่ยปั่นกระตุกเหรอ <laughs> โอ้จะบอกว่าวันนี้จะโดนอย่างเดียวเลยอะ เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วนะเกมหนึ่ง เกมไมดัส แต่เกมหน้าจะเล่นเป็นตามคำขอให้นะครับ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบสิ มันกินเวลาเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมเนี้ย เหลืออยู่400นะครับตอนนี้ โหเพิ่มเบ็ด20ไปเลยปะ มาก็มาไม่มาก็ไปแล้ว มันไม่ค่อยจะคอมโบหรอกทุกคน โอ้ยสวย40หน้าผู้หญิงมาทีเถอะ ผู้ชายลงมาแทน แอดว่า กดกระตุกดีกว่าเปิดเทอร์โบไหมเนี่ย หรือว่าไม่ก็ปิดเทอร์โบเล่นน่ะ บางทีแต่ละเกมก็ชอบไม่เหมือนกัน ก็มาดิครับ อยากแตกแบบจุกๆอะ หรือว่าต้องไปศรีนครินทร์เนี่ย <laughs> สมุทรปราการ ได้จุกแน่ใช่ไหม โอ้ยร้อยสุดท้ายแล้วทุกคนโดนว่ะ ก็ได้เข้าฟรีเกมไปได้เห็นแบบที่เห็นเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับเกมมาใหม่นะครับเดี๋ยวแอดคงต้องมาซ้ำนะไม่รอดนะครับอันนี้คือแอดยอมแล้ว โอเคมีไปต่ออีกหน่อย ไปครับ bet 5โอเครู้เรื่องทุกคนเดี๋ยวต่อเกมหน้านะครับวันนี้แอดจะโดนอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยต้อนรับสงกรานต์เลยพระเจ้าจอร์จก็เกมนี้นะครับก็ยังไงตามที่เห็นเลยแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมแล้วก็ เกมใหม่ๆอัปเดตอยู่ตลอดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรม ทาง Facebook Fanpage นะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนี่ถือว่าพลาดนะครับรอบนี้คือแบบว่า ได้แบบเหมือนได้แบบฟรีๆอะไรประมาณนี้ทุกคนติดตามให้แอดหน่อยนะไม่งั้นไม่พลาดแน่นอนนะครับแอดก็ไม่ได้มาบอกให้ทุกเกมทุกคลิปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอเกมหน้าจะไปจัดตามคำขอก่อนนะบายครับ